ใครอะ
君の虜になってしまえばきっとこの。
What? อวยพรมาเป็น Happy Birthday Elegant มูลค่า 150,000 บาทเชียวนะคะทุกคน
อยากรู้ว่าเมื่อไหร่ยาจะหมด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมษาก็กำลังจะเดินทางไปที่ขอนแก่นนะคะ เพราะว่าวันนี้มีภารกิจพิเศษที่รู้สึกว่าจะเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเกิดมา 21 ปี นั่นก็คือวันนี้จะไปทำนมนั่นเองค่ะ เย้นะคะก็หลายๆคนคงถ้าติดตามเมษาเนาะก็คงจะรู้ว่าเมษาก็ ผ่านการประกวด Miss YB Thailand 2020 มานะคะ หมายเลข 10 เมษาวีรดาเผ่าพงศ์
10 เมษาวีรดาเผ่าผม สัดส่วน 34 26 36 น้ำหนัก 55 กิโลกรัม ส่วนสูง 171 เซนติเมตร
ก็ได้รับรางวัลพิเศษจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ นั่นก็คือจากซิลิโคนเสริมหน้าอกนะคะ Elegant นะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทาง YB Clinic นะคะ ก็คือได้เมษาก็ได้รับรางวัล Miss Elegant นะคะ ก็คือเป็นรางวัลที่ให้เราเนี่ยได้เสริมหน้าอกกับทาง YB Clinic ฟรีนะคะ รางวัล Miss Elegant ก็จะมี 3 คนนะคะ เมษาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
หมายเลข10ครับ เมษาวีรดาเผ่าผมครับ คนแรกที่จะได้มีโอกาสผ่าตัดศัลยกรรมหน้าอกในปีนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยเรามีการโฟนอินนะคะ พูดคุยกับ ผู้สมัครของเราด้วยนะคะ และเธอก็เป็นผู้ที่คว้ารางวัลแรกไปครองกับ Miss Elegance ค่ะ มูลค่ารวมกว่า 150,000 บาทนั่นเองค่ะ
โอ้โห ฟรีไปหมดเลย
นั่นก็คือเป็นแบบว่าบรรยากาศหรือว่าเป็นคลิปตอนที่เมษาเป็นวันที่ประกวด Miss YB นะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลมาจาก Elegant นะคะ ก็คือเป็นซิลิโคน Elegant มูลค่า 150,000 บาทเชียวนะคะทุกคนปรึกษากับคุณหมอบอยนะคะ ช่วงต้นเดือนมกราแล้วกันนะคะ ก็ได้วางแผนกันว่าจะทำกี่ซีซีแบบไหนอะไรยังไงนะคะ หมอก็จะให้เราเนี่ยไปตรวจสุขภาพนะคะ ตรวจผลเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดนะคะ เพื่อที่จะดูว่าร่างกายเราเนี่ยมีความพร้อมหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็ขอใบรับรองแพทย์มาด้วยว่าเรา มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนในการ ที่จะผ่าตัดศัลยกรรมนะคะ ซึ่งเราก็ ได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกันนะคะว่าการที่เราเนี่ยไปตรวจสุขภาพเราจะได้อะไรมาบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบรับรองแพทย์ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผลเลือดนะคะ ว่าเราปลอดภัยไม่มีเชื้อ HIV นะคะ
ไม่มีเชื้อ HIV นะคะ
ปลอดภัย 100% นะคะ เป็นผลเอ็กซเรย์ปอดของเรานะคะ ซึ่งเขาก็จะให้เป็นแผ่นซีดีมาแบบนี้นะคะ ก็เปิดดูได้เลยนะคะ เปิดกับคอมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็มีผลว่าปอดเราร่างกายภายในเราเป็นยังไงบ้างนะคะ เอกสารพวกนี้ก็จะเอาไปให้ทางคลินิกดูนะคะ อีกทีหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็เดินทางถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ที่จะไป YB คลินิกที่สาขาขอนแก่นนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะว่าเมษา ไปถึงคลินิกแล้วการผ่าตัดจะเป็นยังไง จะทำกี่ซีซีนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ติดตามเมษาด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่คลินิกเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ และตอนนี้เมษาก็ถึงที่ YB คลินิกแล้วนะคะทุกคนนี่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ YB คลินิกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสาขาขอนแก่นนะคะ ซึ่ง YB คลินิกก็จะมี2สาขาอยู่ที่กรุงเทพอีก1สาขานะ สาขาขอนแก่นเนี่ยก็จะเยื้องกับแฟรี่พลาซ่าก็คือหาง่ายมากนะคะ แค่ search แบบว่าใน Google Map ก็เจอแล้วนะคะ ใครที่จะมาปรึกษาเรื่องศัลยกรรมก็มาได้ง่ายๆเลยเจอง่ายมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะทำการผ่าตัดเสริมน้องนมเรานะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพี่เดี่ยวนะคะที่เป็นพี่ที่คลินิกที่คอยแบบว่าให้คำปรึกษาเมษานะคะ ที่แบบว่าคอยทักหารบกวนพี่เขาตลอดเลย พี่เดี่ยวทักทายกล้องเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
<chuckles>
ขอผลเลือดเนาะ
ใช่ ก็การเสริมหน้าอกก็ต้องมีตรวจสุขภาพเบื้องต้นเนาะไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัว เอ็กซเรย์ปอด เอ็กซเรย์หน้าอกเพื่อที่จะ วางซิลิโคนได้อย่างถูกต้องแล้วก็ดูว่าส่วนไหนที่ไม่เหมาะสมก็จะได้ แจ้งน้องนะคะเบื้องต้นเนาะ
ผลเลือดเป็นยังไงบ้างคะพี่เดี่ยว
ผลเลือดก็ปกติดีนะคะ
ก็หลังจากที่ส่งเอกสารข้อมูลต่างๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเมษาก็จะไปเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็รอพบคุณหมอบอยอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะทำการผ่าตัดนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เมษาก็เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีหมวกนะคะ ก็คือทางคลินิกก็จะให้ถอดหมดเลยนะคะ แล้วก็มีกางเกงในให้ข้างในนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ใส่อยู่ แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปพบคุณหมอบอยก่อนที่จะเข้าผ่าตัดค่ะ ตื่นเต้นจัง เดี๋ยวโทรหาแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวสามีเวลาเนาะ โทรหาคุณแม่ก่อนแบบว่าทำอะไรอยู่ เซฮัลโหลคุณแม่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่นี่แหละก็เปลี่ยนชุดแล้วนี่ ถอดแล้วอยู่ที่นี่กันละก็เปลี่ยนชุดนี่ โอ้ไปหน้า ไปทำอะไรอยู่นะ อวยพรนะเมษาหน่อยเร็ว อวยพรฉันหน่อยเร็วๆไอ้จูเนียร์อวยพรนะหน่อย What อวยพรมาเป็น Happy Birthday บ๊ายบาย เดี๋ยวผ่าตัดเสร็จเดี๋ยวโทรหาใหม่ บ๊ายบาย
สามเชิญได้เลยค่ะ
คุณหมอไว้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเมษาค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างเตรียมตัวพร้อมเนาะ
ตื่นเต้นมากค่ะคุณหมอ
เป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าทำศัลยกรรมเนาะแล้วก็เราทำเป็นมันก็เป็นศัลยกรรมที่ต้องค่อนข้างต้องระวังด้วยนะครับเนาะแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า คนไข้ที่มาเสริมที่นี่ก็ทุกคนปลอดภัยนะครับ ได้หน้าอกที่สวยงามแล้วก็ปลอดภัยดีทุกคนนะครับ
จะเป็นเช่นนั้นค่ะ
โอเคทีนี้วันนี้นะครับของน้องเมษาเนี่ยจากที่มีการวัดประเมินไซส์ไปคราวที่แล้วนะครับหมอก็จะใส่ซิลิโคนนะครับขนาด 340 cc ให้นะครับจะเป็นขนาดที่พอเหมาะกับตัวเรานะครับแล้วก็ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปเนาะ
ก็ชอบประมาณนี้
โอเคค่ะได้ทีนี้เรามี ตรวจเลือดตรวจอะไรมาเรียบร้อยนะคะหมอดูคร่าวๆนิดนึงนะคะก็หมอเช็คในเรื่องความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะครับการแข็งตัวของเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับวันนี้เราสามารถทำการผ่าตัดกันได้อย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับ โอเคในระหว่างผ่าตัดนะครับหมอให้คนไข้หลับเนาะแล้วก็ทำการผ่าตัดจนเรียบร้อยใส่ซิลิโคนเรียบร้อยนะครับฟื้นขึ้นมาก็
ตื่นมาสวยเลย
สวยเลย
มีนมเลยโอเคค่ะ
ใช่ส่วนใหญ่ตื่นมาแล้วชอบร้องไห้
ทำไมคะ
ปลาบปลื้มไม่เคยมีนมมาก่อนอ่า
ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นค่ะหนูก็เกิดมา21
โอเค
ปีก็เพิ่งเคยมีนมเป็นของตัวเอง
ค่ะวันนี้ก็จะได้นมของตัวเองแล้ว
ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวอีกท่านหนึ่งนะครับหมอขออนุญาตขีดเส้นบริเวณผิวหนังเพื่อประเมินแล้วก็วางแผนการผ่าตัดนะครับโอเค
ได้ โอเค เมื่อกี้ก็ไปเขาเรียกว่าอะไรอะไป พบคุณหมออีกรอบหนึ่งนะคะไปพบหมอบอกอีกรอบหนึ่งก็คุณหมอก็จะวาดนะคะเตรียมวางแผนให้เป็นที่เรียบร้อยเขินนะเอาดีๆคือแบบว่า รู้สึกว่าขนาดแฟนเรายังไม่สำรวจนมเราขนาดนี้ <laughs> ใช่ไหม เงียบ นะคะ ก็ตอนนี้ก็ รอคุณหมอนะคะที่จะว่าเตรียมเข้าผ่าตัดเพราะว่าเมษาได้คิวเที่ยงนะ เที่ยงเที่ยงแหละก็รออีกสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าคุณหมอก็มีเคสอยู่ตอนนี้ซึ่งตอนนี้ก็ขาดไม่ได้นะคะผู้สนับสนุนใจดีคุณรู้ นะคะ นี่ก็จะเป็น น้อง นมที่จะเข้ามาอยู่ในตรงนี้ของเราอีกไม่ถึงชั่วโมงข้างหน้านะคะก็ อันนี้ก็จะเป็นซิลิโคนที่มีคุณภาพที่สุด ในตอนนี้ <laughs> ก็คือซิลิโคนเอลิแกนนั่นเองนะคะซึ่งเป็นผู้สนับสนุนใจดีนะคะให้กับเมษาในวันนี้นะคะก็เป็น ขนาด 340 ซีซีนะคะอันนี้ก็จะเป็น อีกแป๊บนึงก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะทุกคนนี่ตื่นเต้นมากๆเลยงั้นก็เดี๋ยวรอเข้าห้องผ่าตัดนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เมษาด้วยนะคะ ตื่นเต้นนะ
Riding in my spaceship, so fast I can catch my so fast I
จะเข้าห้องแล้วค่ะทุกคน อะไรอ่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
เอาแล้ว
ฉันรับหน้าที่เตียงแรกนะ
โอเคเนาะ
พุ่งมาก
พอดีกับหนูใช่ไหม มันจะหย่อนแบบว่า ค่อยๆไหม ขอจับมือกำลังใจโอเค
โอ้เสียดาย ขออนุญาตสั่ง
โอ้ยเหมือนเมา
อยากรู้ว่าเมื่อไหร่ยาจะหมด
เหมือนเมาเหล้าเลยอ่ะ ขอคุยกับแม่แป๊บนึงเพราะว่าคิดถึงแม่มากๆเพราะว่าแม่ไม่อยากให้เราทำแต่ว่าแกก็เป็นห่วงเราแหละปลอดภัยดีค่ะคิดถึงมากเลย ได้ยินไหม
ร้องไห้จริง
แม่หนูร้องไห้ แม่หนูโอเคไหม ไม่ได้เลย
ยังห่วงสวย
ช่างมันไม่เป็นไรร้องไห้แต่ก็ห่วงสวย เจ็บนิดหน่อยเจ็บนิดหน่อยแม่ก็ร้องไห้ด้วย เจ็บนิดหน่อยโอเคปลอดภัยดีแม่ พ่ออยู่ใส่พ่อล่ะพ่อล่ะ ขอบคุณที่แบบว่าโอนเงินมาให้ตลอดเลยหนูจะร้องไห้อ่ะพ่อ ก็อาจารย์แบบว่าไม่ค่อยได้คุยกับพ่อ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เมษาก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นแล้วแล้วก็พูดรู้เรื่องมากขึ้นนะคะตอนนี้ก็ ความรู้สึกแรกเนาะที่แบบว่าออกจากห้องก็แบบว่ามึนแล้วก็รู้สึกมึนยานิดหน่อยแล้วก็แบบว่า พูดเยอะเหมือนตัวเองตอนเมาเหล้า นะคะ หลังจากนี้ก็จะแบบว่ามีรับประทานข้าวจาก YB Clinic นะคะที่แบบว่า มีข้าวต้มมีโจ๊กมาให้เราแล้วก็มีน้ำแดงน้ำเปล่านะคะเพราะว่า เรา ไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เช้าเลยก็คือเมษาก็ตื่นมากินโจ๊กตั้งแต่ ตี 5เนาะเพราะว่าพี่ทางคลินิกบอกว่าหลังจาก6โมงก็คือห้ามกินอะไรเลยนะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 2:30เนาะ ยังไงก็ กลับไปหอค่อยมาอัปเดตต่อแล้วกันนะคะว่าความรู้สึกหรือว่าอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวขอไปรับประทานข้าวจากพี่ๆ YB Clinic ก่อนนะคะยังไงก็ บอกตัวเองอะสู้ๆ <laughs> บ๊ายบาย เจอกันตอนเย็นค่ะ ตอนนี้เมษาก็กลับมาที่ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าถามความรู้สึกตอนนี้ก็ มันก็หน่วงๆ เจ็บๆนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้เจ็บแบบว่าอุ๊ยทรมานจะตายอะไรอย่างเงี้ย มันคือ เมษาคิดว่าอะไรที่แบบว่าทำให้เราแบบว่าเลือดออกจากร่างกายอะมันต้องเจ็บอยู่แล้วทุกคน ก็คือเจ็บแบบว่านิดหน่อยพอทนได้ แล้วก็เจ็บแบบตามอาการที่เราแบบจะต้องเป็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็พอทนได้ แล้วก็ ลุกนั่งช่วงนี้ก็จะลำบากนิดหน่อย แต่ว่าก็ดีที่แบบว่ามีคนแบบว่าคอยช่วยเหลือ นะคะ นั่นแหละ แต่ว่าโชคดีหน่อยนะคะที่เมษานะคะไม่มีสายเดรนนะคะ ไหนดู นี่เมษาไม่มีสายเดรนนะคะ ก็คือคุณหมอบอกว่า เราอะเลือดออกน้อย แล้วก็ไม่มีเลือดเสีย หรือว่าเรียกว่ามันคงไม่มีเลือดเสียไหลเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ใส่สายเดรนให้ ก็ถือว่าโชคดีไป แล้วก็แบบว่ามันดูแลตัวเองง่ายขึ้นเนาะ ถ้ามีสายเดรนมันก็จะแบบว่าลุกนั่งลำบาก แล้วก็แบบใช้ชีวิตลำบากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ รอมาอัปเดตดูพรุ่งนี้แล้วกันว่า 1 วัน 2 วัน 3 วันจะเป็นยังไงนะคะ และตอนนี้เมษาก็ขอตัวไปพักผ่อนกินข้าวกินยาตามที่คุณหมอสั่งก่อนนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน บ๊ายบาย Morning ค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็น เช้าวันแรกนะคะ มาอัปเดตกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ คืนแรกนะคะ ก็ นอนไม่หลับเลยนะคะ เพราะว่า คือการนั่งนอนอ่ะมันนอนยากอยู่แล้ว เพราะว่ามันปวดหลังแล้วก็มันปวดก้นนะทุกคน มันไม่ใช่ว่าเรานั่งแบบสบายอ่ะ ซึ่งเราต้องอยู่แบบเนี้ยทั้งคืนอ่ะ ทั้งปวด หน้าอกบ้าง มันแน่น แล้วก็ ปวดท้องด้วย เพราะว่าท้องอืดเมื่อคืนนะคะ เพราะว่าเรากินยาด้วย เพราะว่า พี่ที่คลินิกก็บอกว่ายามันจะมี2ตัวที่แบบเป็นยาที่ค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ สำหรับคืนแรกก็ ทุลักทุเลพอสมควรนะคะ
ผม ไม่ได้เลย
ไม่ต้องลุกก็นั่งลง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นวันที่2แล้วนะคะสำหรับการอยู่กับน้องนมของเรานะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการนอนก่อนเลยละกันสำหรับเมื่อคืนนะคะ ก็คือเมื่อคืนนะนอนง่ายขึ้นมากแต่ว่าก็ยังมีการแบบว่าเมื่อยปวดหลังปวดก้นตามภาษานั่นแหละแต่ว่าที่เราหลับง่ายขึ้นเพราะว่าเนี่ยมีตัวช่วยนิดนึงตัวนี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหานอนไม่หลับหรือว่า นอนยากอะไรเงี้ยลองซื้อมากินดูนะทุกคนมันทำให้หลับง่ายแล้วก็หลับสบายมากขึ้นนะคะแต่ก็จะแบบมีตื่นมา เปลี่ยนท่าอะไรบ้างเพราะว่ามันเมื่อยมันปวดหลังอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็ดีที่แบบว่ามี พยาบาลดูแลข้างหลังนะคะก็แบบว่าปวดหลังตอนไหนหรือว่าต้องการที่จะแบบจะเปลี่ยนท่านอนตอนไหนก็แบบ สะกิดมานะสำหรับเรื่องอาการเนาะวันนี้วันที่2ก็คือตื่นเช้ามาเมื่อเช้าอะเรารู้สึกว่าแบบ มันเจ็บหน้าอกแล้วก็แน่นเป็นพิเศษกว่าทุกๆวันเพราะว่า มันอาจจะเป็นเพราะแบบว่ามันเริ่มที่จะบวมขึ้นหรือว่ายังไงไม่รู้แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นผ้าเนาะมันแน่นมันรัดก็เลยแบบทำให้เมื่อเช้ารู้สึกแบบอึดอัดแล้วก็แน่นแล้วก็ เจ็บกว่าทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราก็จะไปคลายผ้าแล้วนะคะแล้วก็เปลี่ยน support bra เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็น่าจะสบายตัวมากขึ้นนะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะพรุ่งนี้ไปคลายผ้าแล้วจะเป็นยังไงบ้าง แผลเราจะเป็นยังไงบ้างพรุ่งนี้เราก็จะได้เห็นแบบว่าน้องนมของตัวเองแบบชัดแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังแอบเปิดดูไม่ได้นะคะแต่ก็ต้องรอลุ้นดูพรุ่งนี้ละกันนะคะว่าจะเป็นยังไง นะคะ งั้นเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้เลยละกันค่ะว่าไปคลายผ้าแล้วเห็นแผลเห็นหน้าอกของเราเต็มๆแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะไปเจอกันที่ YB Clinic พรุ่งนี้เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเมษาก็ไปคลายผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ก็จะใส่เสื้อ support มาแบบนี้มีความเนินความใจเห็นไหมเอ่ยนี่นะคะสำหรับการคลายผ้านะคะก็แบบว่าไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะก็แค่เข้าไปในคลินิกแล้วก็ให้พี่ที่ดูแลเขาก็มาคลายผ้าให้แล้วก็ล้างแผลนะคะแล้วก็จะสอนวิธีล้างแผลให้เราว่าควรล้างยังไงตอนไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะส่วนเรื่องอาบน้ำก็ยังไม่สามารถอาบน้ำได้นะคะก็คือตอนนี้ยังไม่ผ่านการอาบน้ำนะคะ ก็อาบบ้างช่วงล่างนะคะก็อาบทุกวันเป็นปกติแต่ว่าช่วงบนอะไรก็อย่าเพิ่งอาบก็ใช้การเช็ดตัวเอานะคะแล้วก็ ช่วงนี้ยังให้นั่งนอนอยู่นะคะ ก็คือจนกว่าจะมาตัดไหมนะคะ จึงสามารถแบบว่านอนราบเป็นปกติได้นะคะสำหรับเรื่องอาการนะคะ หลังจากที่คลายผ้าเสร็จแล้วก็รู้สึกโล่งแล้วก็สบายตัวขึ้นมากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องแผลเรื่องขนาดที่แบบว่าได้เห็นแบบว่าด้วยตาตัวเองเมื่อกี้แล้วหลังจากที่ไปคลายผ้ามาก็รู้สึกเป็นที่พอใจแล้วก็ประทับใจมากๆก็คือแผลสวยนะคะ แล้วก็ทรงสวยอะไรดีหมดเลยนะคะ แล้วก็แอบเมาท์นิดนึงได้ไหมว่าแบบ ด้วยความที่เราแบบว่าทานฮอร์โมนมา ตั้งแต่ มัธยมเนาะมันก็จะมีความแบบว่า มีความเป็นนมนี้อยู่แล้ว ด้วยความที่แบบว่าหัวนมเอยอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแล้วมันก็มุ้ยแบบ ละมุนจังเลยอะอะไรประมาณเนี้ยทุกคน ก็ปริ่มอยู่นะคะ ก็ประทับใจอยู่นะคะ เดี๋ยวรอดูกันว่า หลังจากนี้นะคะน้องนมเอลิแกนของเราจะสวยจะปังจะสับแค่ไหนนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็น วันที่3นะคะ ก็รอดูต่อไปแล้วกันนะคะ ว่าจะสวยจะปังแค่ไหน สรุปเลยแล้วกันนะคะสำหรับการเสริมหน้าอกครั้งแรกในชีวิตของเมษานะคะ ก็หวังว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายเนาะ ก็ <laughs> ไม่อยากเจ็บตัวอีกแล้วนะคะ ก็ เมษานะคะทำหน้าอกที่ YB Clinic นะคะ ในขนาด 340 cc นะคะ ทุกคนจาก ซิลิโคนที่เมษาทำนะคะ ก็เป็นซิลิโคนเอลิแกนนะคะ ที่เป็น ผู้สนับสนุนใจดีนะคะ เป็นสปอนเซอร์หลักให้กับการประกวด Miss YB Thailand นะคะ แล้วก็ เป็นเจ้าของรางวัล Miss Elegant นั่นเองที่เมษาได้รับมานะคะ ก็จะเป็นยังไงก็รอติดตามต่อไปแล้วกันนะคะ รอแบบว่าแผลหายดีเดี๋ยวเมษาก็จะแบบทยอยอัพรูปหรือว่าอัปเดตแบบว่าความสับความปังให้เห็นแบบ บ่อยๆแล้วกันนะคะ ยังไงก็คลิปนี้ก็เมษาก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แบบว่าดูแล้วก็ติดตามนะคะ แล้วก็ ขอบคุณแบบ ผู้ที่อยู่รอบกายด้วยนะคะ นี่คนดูแลข้างหลังด้วยนะคะ ที่แบบว่าดูแลตลอดเลย แล้วก็คอยแบบว่า ดีที่แบบว่ามีเพื่อนที่แบบคอย support พามาคลินิกพามาอะไรอย่างนี้นะคะ เวลามีนัดก็ขอบคุณแบบว่าทุกคนจริงๆนะคะ ที่แบบว่ามีส่วนช่วยเหลือเมษานะคะ ยังไงคลิปนี้เมษาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะพยายามทำคลิปหรือว่าทำถ่ายรูปลงบ่อยๆแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย